สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมมี่อยู่ที่ร้านตำเพลินนะคะ ด้านนี้จะเป็นกล้องแพนไปที่ถนนกันนะคะ อันนี้จะเป็นถนนบุรีรัมย์บ้านกวดนะคะ เป็นเส้นหลักเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมยำนะคะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอชิมนะคะ สักคำหนึ่งค่ะ ตามสเต็ปนะคะคำพัวๆค่ะ แพนกล้องไม้ใกล้ได้ไหมคะ โอเค แซ่บมากๆเลยค่ะ คำแรกนะคะ สัมผัสได้ถึงรสชาติ เปรี้ยวมาก่อนเลยค่ะ โดนใจมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ ส่วนนี้เป็นตำข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ปลาร้านัวมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ